นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ สามชายจีวรคว่ำ อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็ถ่ายทำให้ได้ดูกันครับ แบบ ท่านแบบ เข้ามาจะได้แบบ ดูแบบทีละ หลายๆองค์ติดๆกันไปนะครับ นี่ก็คือสามชาย จีวรคว่ำ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะครับ ก็จะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์ครับ สลับกันไปทั้งจีวรเฉียงทั้งสี่ชาย ครับ ที่ถ่ายมาก็มีนะครับว่าไม่ได้ระบุไม่ได้บอกว่าเป็นกี่ชาย แต่ตอนนี้ผมพยายามคัดเอามา ว่าจะระบุชื่อไว้ว่ากี่ชายกี่ชายด้วย พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้แบบ ดูกันว่าที่พูดมาผิดถูกอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมเป็นแบบ ลูกศิษย์ของเซียนรุ่น ปู่รุ่นทวดมาท่านพูดผมก็พูดตามท่าน ก็อาจจะขัดกันกับเซียนรุ่นใหม่ที่เขาแบ่งเป็นหลายๆชาย5ชาย6ชาย7ชาย แต่ผมแบ่งตาม ที่ผมเคยศึกษามาจากรุ่นปู่รุ่นทวดว่าหลวงพ่อเงินขี้ตานี่มีแค่3ชาย จีวร คว่ำ3ชายจีวรเฉียงแล้วก็4ชายเป็น3พิมพ์เท่านั้นนะครับ ก็จะผิดถูกอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกัน แต่เจตนาหลักก็คือ ว่าเป็นพระแท้ มา ให้ดูให้ได้ชมกันให้ได้ศึกษากันคาบขี้เบ้าคาบตะกอนตะกัน และการใช้มากใช้น้อยก็ครูบาอาจารย์ก็ดูได้นะครับดูเป็น ก็เป็นเรื่องแบบง่ายๆเราเห็น นะครับ บางองค์หลวงพ่อเงินนะคาบขี้เบ้าอาจจะไม่เหลือถ้าเป็นเกิด สนิมแดงนะครับสนิมแบบเหล็กนะแดง มักจะดัน แบบคาบขี้เบ้าให้หลุดไปหรือบางครั้งก็จะ มีการลงรักลงถมนะครับ ลงแบบทองอะไรต่างๆก็เลยทำให้พระหลวงพ่อเงินบางอย่างคาบขี้เบ้าก็ อาจจะถูกกบไปบ้างอะไรเงี้ย และผิวพรรณวรรณะของพระก็เหมือนกับผิวคนนะครับ ตากแดดตากฝนคนอยู่ในห้องแอร์ผิวพรรณก็ต่างกันพระก็เหมือนกัน สภาพใช้แบบสมบุกสมบันใช้แบบน้อย ใช้แบบ ไม่ตากแดดตากฝนตากลม อยู่ ในที่ที่แบบว่าเก็บดีๆก็สภาพผิวพระก็จะ เป็นไป ตามในลักษณะที่การเก็บด้วย ครับนี่ก็คือศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกัน แล้วหลังจากนี้ท่านก็ผมถ่ายมาถึงองค์ที่10ในคลิปชุดนี้ต่อไปผมจะถ่ายทีละ10องค์นะครับครูบาอาจารย์ ทีละ10องค์ก็คือ จาก10เนี่ยเป็น11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ก็สลับไปกับหลวงปู่สุขเพราะพระของเกจิเนี่ยระหว่างหลวงพ่อเงินกับ หลวงปู่สุขผมมีค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะสะสมมานาน ครับแต่แท้เก๊อะไรยังไงให้ท่านตัดสินใจเอง จากศูนย์พระ ARL แห่งนี้ให้เข้ามาศึกษาดูนะครับครูบาอาจารย์ ครับ ก็เป็นการที่แบบว่าวิทยาทานให้แก่ท่านมีพระได้ศึกษา นอกจากของเซียนอื่นๆท่านทำไว้ก็อาจารย์อื่นๆท่านทำไว้ก็ค่อนข้างจะเยอะในเน็ตนะครับ ก็เข้าไปดูไปได้ชมกันแล้วก็เอาลักษณะต่างๆจะศึกษาแบบตำหนิจะศึกษาแบบ อะไรอะไรเส้นสายอะไรต่างๆก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่อย่าลืมคำว่า หล่อนะครับเส้นสายอาจจะไม่เหมือนกันจะไม่เท่ากันในแต่ละเส้นนะครับ นี่ก็คือเจตนาหลักที่ผมพยายามถ่ายทำให้ท่านได้ศึกษากันหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตา <laughs> นิยมถ่ายไปแล้ว20องค์นะครับ แต่ตอนนี้พิมพ์ขี้ตานะครับ นี่เป็นองค์ที่ เท่าไหร่ยังไม่ทราบ ก็ดูหน้าคลิปก็จะทราบนะครับครูบาอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดี